สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้การล้างมือเจ็ดขั้นตอนง่ายๆกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ท่าที่หนึ่งปลาว่ายน้ำ นำฝ่ามือทั้งสองประกบกันและถูวนให้ทั่ว ท่าที่สองเต่าถอดกระดอง ใช้ฝ่ามือถูบริเวณหลังมือและซอกนิ้วสลับไปมาทั้งสองข้าง ท่าที่สามหนวดปลาหมึก นำมือทั้งสองข้างประกบกัน ถูฝ่ามือและซอกนิ้วด้านหน้าให้สะอาด ท่าที่สี่หอยมุดดิน ให้นิ้วทั้งสองข้างงอเกี่ยวกันถูวนไปมา ท่าที่ห้านกโบยบิน กางนิ้วหัวแม่มือแยกออกมา ใช้ฝ่ามืออีกข้างกำรอบนิ้วหัวแม่มือ แล้วถูหมุนไปรอบๆ ทำสลับกันทั้งสองข้าง ท่าที่หกงูฉกใบไม้ แบมือแล้วใช้ปลายนิ้วมืออีกข้างถูวนเป็นวงกลม จากนั้นสลับข้างทำแบบเดียวกัน ท่าที่เจ็ดหมาป่าออกจากโพรง กำมือรอบข้อมือข้างหนึ่ง ถูวนจนกว่าจะสะอาด ทำแบบเดียวกันทั้งสองข้างเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การล้างมือทั้งเจ็ดขั้นตอนสนุกไหมคะ ทุกๆ ครั้งก่อนและหลังรับประทานอาหาร เด็กๆต้องหมั่นล้างมือเป็นประจำ เพื่อป้องกันเชื้อโรค และเป็นการสร้างสุขนิสัยที่ดี เด็กๆต้องหมั่นทำเป็นประจำนะคะ ล้างมือแล้วอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอมาให้ครูและเพื่อนๆได้ชมกันบ้างนะคะ ไว้พบกันใหม่ในกิจกรรมหน้า บ๊ายบายค่ะเด็กๆ